สวัสดีครับ มาพบพ้อกับ ผมและก็คุณตาอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อกับช่องอีสานบ้านโท่งมื้อนี้สิพามาเบิ่งลูกอึ่งแล้วก็โตอึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
ผมเคยนำเสนอไปก่อนแล้วเที่ยวพุ่นนะครับก็สิเห็นบ่ชัดเจนปานใดนะครับบ่เห็นโตเหี่ยวนี่นะครับผมสิพามาเบิ่งตั้งแต่ลูกลูกอึ่งเลยนะครับ ตั้งแต่หวกเลยแล้วก็ไปจนฮอดอ่าโตที่มันกัดหางแล้วจากหวกมาเป็นโตอึ่งน้อยนะครับ แล้วก็สิเป็นโตใหญ่มันพร้อมแล้วก็ ไปเบิ่งกันเลยก่อนสิไปเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวผมอยากตอบคอมเมนต์นะของหลายๆท่านนะครับ ที่มีคำถามมานะครับ อยู่ในคลิปแรกนะครับ อยู่ในคลิปการเลี้ยงอึ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิให้คุณตาเพิ่นตอบให้เนาะผมอยู่กับคุณตาละเดี๋ยวคุณตาเพิ่นสิให้คำตอบด้วยครับเด้อมาที่คอมเมนต์แรกกันเลยแล้วกันคอมเมนต์แรกนะครับ อันนี้เพิ่นเป็นการแนะนำเนาะอันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการแนะนำนะครับ เพิ่นบอกว่าต้องสร้างแบบกันงูนะครับ งูถึงจะไม่เข้ามากินอึ่งอย่างไรล่ะครับนะ
ไอ้กันแล้วเหรอครับ
อันนี้ก็คือป้องกันแล้ว
กันงูป้องกันไว้ได้แล้ว
อืมนะครับ กันยังแน่เนี่ยครับ
กัน งูพวกไอ้ไอ้นั่นละขึ้นเขามากิน
ครับ
ข้างบนเนี่ยก็กันผ่าไอ้กันนก
อืม
กันนกบ่ให้นกมากินลูกอึ่ง
ครับ โอ้นี่ก็คือป้องกันแล้วนะครับ นี่
อ่า
ทั้งนี้นะ ลูกอึ่งลูกหยังนี่บ่หายเลยบ่ครับ
บ่ครับ
แต่บ่เคยเห็นงูเข้ามากิน
บ่บ่บ่
อ๋อนะครับ
มาบ่ได้เลยสู
แต่โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ คอมเมนต์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการแนะนำเนาะนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ผมท่านต่อไปเพิ่นถามว่าเนื้อที่จักไร่ครับ
ความกว้างเนี่ยมันสี่เมตรนะครับ
สี่เมตร ความกว้างนะครับความกว้างก็คือจากจาก
สี่ ไอ้นี่นะ
จากคุณตัดเข้ามานี่นะครับเนาะความยาวยาวจาก
สิบสองเมตร
จากมองผมยืนลงไปปู๊แต่ท้ายมันครับ จนหอผาเขียวๆครับสิบสองเมตร
แม่
โอ้ครับ สิบสองเมตรก็ ใช้พื้นที่บ่หลายเนาะครับ
บ่ครับ
ไปต่อโดยคอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับเพิ่นบอกว่าผมเคยทดลองจับพ่อพันธุ์อึ่งแม่พันธุ์อึ่งจากธรรมชาตินะครับ เอามาไว้ในโรงเรือนนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วมันตาย อยากรู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุใดครับตา
ผมก็บ่เข้าใจผมคิดว่าคันน่ะมันลงเลิกแล้ว คันฝนมานี่มันขึ้นบ่ได้เลยครับ
อืมครับ
ดินมันสิทับแล้วบัดมันขึ้นบ่ได้
อืม มัน
คันเอาห้องไว้ คันมันคันมันตื้นเฮาบ่มีอุณหภูมิวัดคือเพิ่นว่าเนี่ยมันก็บ่ฮู้ว่ามันร้อน้จังได
อืม โอ อ๋อ
เกิดมันร้อนตายก็บ่ฮู้
ครับ
ถ้าลงเลิกแล้วก็ฝนตกก็ขึ้นบ่ได้อีก
โอ้ มันก็เป็นไปได้หลายสาเหตุ
แม่น
โอ้
ก็บ่ฮู้คันมันร้อนเนี่ยมันสิลงไปหาที่เย็นเลย
คือ อืม
เย็นเลิกปานใดห้าสิบเซนนี่มันก็ลงได้
ครับ
มันสิหาความเย็นของมัน
โอ้โอ้
บานพอต้องฝนมาแห้งขึ้นบ่ได้เด้อบัด
อืมก็คือมันลึกเกินไป
คิดว่า มันเลิกเกินไป
ครับ แต่ว่าอ่าของของพี่เพิ่นเนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นเอาตาข่ายตาข่ายเนี่ยรองพื้นทางล่างไว้ประมาณสามสิบเซนลงไปประมาณสามสิบเซน
นี่ล่ะผมก็คิดว่าสิเฮ็ดผมก็บ่กล้าเฮ็ด
อืม
เพราะว่ามันอึ่งในพื้นที่ของผมมีแล้วก็ขุดลงไปมันก็ถืออึ่งไงครับ
อืม
ผมว่าสิลองอยู่บัดมันตัดสินใจก็บ่กล้า
ครับ
เลยสิปล่อยแบบเก่านี่ก่อน
อ๋อครับคือแบบเก่านี่มันก็มันก็บ่ได้ไปไส
บ่
มันก็อยู่นี่
มันอยู่เพราะว่าเห็นออกมันมาไข่แล้วมันหลาย
โอ้ อืม
พอผมสิมั่นใจว่ามันอยู่
ครับ มันอยู่ครับแล้วอ่าที่ที่เพิ่นบอกว่าลึกประมาณสามสิบเซนติเมตรนี่บางเที่ยนี่
เพราะอากาศมันร้อนแห้งซุมื้อ
มัน อืมมันร้อนแรง
ครับ
มันบ่คือเก่า
บ่
โอ้มันอาจสิคันมันร้อนลงไปถึงหน้าดินแล้วมันมันสิไปบ่ได้
บ้านมันมันมันไปบ่ได้เด้มันมันติดตะข่ายติดด่างแล้ว
มันมันมันก็อาจสิตาย แม่นบ่ครับโอ
แม่น้
นั่นเด้อครับ
มันก็ทนร้อนอยู่หั่นล่ะเพราะว่าผมตอนนั้นตอนสิทำไอ้คอกอึ่งนี่
อืม ครับ
ผมเอามาขังไว้แหม
อืม
บ้านผมลืมเบิ่งบ้านไปเบิ่งแล้วมันตายหมด
โอ้
บ้านนี่ใส่กะละมังปูนไว้เอาดินใส่หลายอยู่
ครับ
ตายหมด
อืม
มันยังจัก
ของพี่ท่านนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสามสิบเซนคือกันสามสิบเซนมันก็บ่อยู่
นี่ล่ะ ผมเอามาใส่แล้วบ่พอครึ่งมือเลยตาย
อืม ครับครับ
สามสิบเซน
โอ้
ผมเฮ็ดได้บ่บ่มันนี่แหละครับบ่ถึงเที่ยงดอกผมผมเห็นมันขึ้นมาตาย
ครับ อืม
แดง
ครับครับ
ท้องมันแดงเลยแสดงว่าฮ้อนจนตายพุ่นล่ะ
โอ้ก็แสดงว่ามันก็สิเป็นไปได้
แม่น
สามสิบเซนนี่ก็เอาบ่อยู่
เพราะว่ามันลงไปกระบะปูนนี่มันมันก็เลิกเติบถ้ามันลงไปมันก็ต้องลงไปฮอดถึงล่ะ
ครับ อืม
มันจะจังตาย
ครับอ่ะนั่นก็เป็นคำตอบนะครับจากคุณตานะครับที่ถามว่าเอ่อบ่บ่ฮู้สาเหตุนะครับว่ามันเป็นหยังคือตายนะครับตามที่ตาเพิ่นแจ้ง
แต่ว่า ตามผมเบิ่งปีนี้แล้วเพราะว่าลงกับพื้นนี่บ่ได้ร่องนี่บ่ตาย
อืมบ่ได้ลองบ่ได้ลองพื้นทางใต้
บ่บ่บ่ได้ร่องนี่
บ่ตาย แล้วก็พอตกหน้าฝนมานี่ก็ขึ้นมาเต็ม
ก็ขึ้นมาอยู่
โอ้
เห็นปีนี้มานอนฟังอยู่โอ้ยหลาย
ครับ อืมอืมอืม
แต่ว่ามาไข่จนว่า
ครับ
มันพอพุ่นล่ะมันมัน
เออ
สะเทือนน้ำหลาย
เออ
บ่ได้เลยมื้อนั้น
อ่ะก็คือสิเป็นคำตอบอ่าที่ชัดเจนแล้วนะครับเนาะสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับลองไป
ครับ
ปรับปรับใหม่อีกเทีนึงนะครับเด้อลองเบิ่งนะครับเนาะคอมเมนต์ต่อไปนะครับมีคุณพี่ท่านหนึ่งเพิ่นถามว่าตอนกลางคืนมันขึ้นมาหาแมลงกินไหม มีขึ้นมากินแมลงบ่ครับคุณตา
มันน่ะช่วง สามสี่เดือนนี่ขึ้นเด้
อืม
แต่ว่าตอนใหญ่แล้วผมว่ามันบ่ขึ้นเลยล่ะ
สามสี่เดือนนี่คือจั่งใดสามสี่เดือนคือ
ไอ้อายุของ
อ๋ออายุ
อึ่งเนี่ย
อายุของอึ่ง
ครับ
คืออ่าพอเขากัดหางแล้ว
มันสิ ใหญ่กว่านี่ปูมือ
อืม
จำใหญ่กว่านี่ปูมือล่ะขึ้นอยู่ตอนนั้น
ครับ อืมอืมอืมครับ อ๋อประมาณ
บ้านนี้
สามสี่เดือนนี่ขึ้นมาอยู่
พอตา นอกจากมันสิไข่หุ่นมันจะขึ้นมาบัด
อืมก็คือสามสี่เดือนที่มันเป็นเป็นตัวน้อยๆน่ะมันก็สิมีขึ้นมาอยู่
เออ ขึ้นมาอยู่
โอ้แล้วหลังจากนั้นก็คือหายเลยบาดนี้
หายไปเลย
สิมาอีกเทื่อนึงก็
ว่ามัน จนตกใจแหละว่ามันจะบ่มีจักตัว
โอ้ ครับครับ สิมาอีกเทื่อนึงก็ตอน
หน้าฝน
หน้าฝนเลย
ครับ
โอ้เนาะนะครับอ่ะอันนั้นก็คือเป็นคำตอบ อ่าคำตอบสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ที่ผมอ่ายกตัวอย่างมานะครับบางคอมเมนต์เพิ่นก็เป็นแค่การ อ่า ส่งเสริมซื่อๆนะครับโอ้ดีมากเลยจังซั่นจังซี่เพิ่นก็ว่าไปนะครับเนาะถ้าคอมเมนต์ที่เป็นคำถามผมก็เอายกมาตอบคำถามในที่นี้แล้วนะครับคันบ่เข้าใจหรือยังสงสัยหรืออยากสอบถามก็คอมเมนต์เข้ามาอีกเทื่อนึงนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะได้มาหาคำตอบกับคุณตาเพิ่นให้อีกเทื่อนึงนะครับเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ
ตาม สังเกตเบิ่งแล้วมันสิ
บ่สำหรับอนุบาลแล้วก็ไปเบิ่งโตฮวกแล้วก็ไปเบิ่งโตอึ่งนะครับที่ที่เขาเตรียมไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเอาแล้วไปกันเลยครับผม อ่ะอันนี้บ่ออันนี้จังใดครับตา
ไอ้
อธิบายให้เป็น
นี่ไว้มันไข่นะครับมันลงมาไข่ตัวนี้
โอ้ เพราะหน้าฝนเพราะเมื่อใดฝนตก แม่นบ่ครับ
เออมันสิมาเล่นอยู่นี่ครับ
มันสิขึ้นมาเล่นอยู่นี่
มันขึ้นมามาเล่น
อืม
ห้องโอเคโอเคโอเคก็บานมันก็ไข่ไปนำ
โอ้
ซึ่งอันนี้ไข่ไข่ไข่ น้ำมันเศร้ามากมันก็สิเป็นโตเลย
มีตัวผู้บ่ อืมมีตัวผู้บ่ครับ
มี
มีตัวผู้ตัวเมีย
มีมีตัวผู้ตัวเมีย
เคยเห็นมันผสมพันธุ์กันอยู่นี่บ่โอ้
มันโค้มกันอยู่ อ่า
ร่วมกันอยู่นี่
กดว่ามันมันกดลงระบาดก็
ครับ
ผม นั่งมึงข้างๆนี่มันมันมันสิไข่ออก
เออ
ตัวผู้มันก็สิปล่อยน้ำเชื้อออก
ครับ
น้ำเชื้อออกทั้งหลังเลย
อืม
มันจับคู่กันซื่อๆมันโมเมนต์เซิงกันเนี่ยครับ
ครับ
แบบว่าลางคนว่ากบออกเซิงมันโมเมนผมนั่งเบิ่ง
อืม ครับ
มันมันปล่อยน้ำเชื้อออกไปข้างนอก
โอ้
มันบ่ได้ผสมพันธุ์กันเพราะว่าอึ่งนี่มันสิไข่มาตั้งในท้องมันเลย
อืม
เพราะว่าคนไปพ่อนี่มันมีหัวไข่แล้ว
ครับ
มันสิอยู่ไผอยู่มันเลยข้างล่าง
แล้วบัดนี้
มันบ่ได้ผสมพันธุ์กัน
ครับ แล้วบัดนี้เพราะมันอันนี้แหละมันก็สิเอามาไข่ขึ้นมาไข่อยู่นี่ยามฝน
เออออกมาพร้อมกันละบานเพิ่น
อืม
เพิ่น
แม่นบ่อ่ะ
แม่นครับ
นี่เพิ่นมาเพาะไว้นะครับ เพิ่นมาเพาะแล้วก็เอ่อ ตีฟองตีหยังไว้นี่ครับเตรียมเตรียมที่เป็นหวกนะครับอันนี้คือบ่สำหรับให้เขามาขึ้น
ไอ้บ่ผสมพันธุ์มันไอ้เอาหัวมัน
อืม ครับ
ละมันพ่อนี่ผมก็สิตัก พอมันใหญ่กินหัวอาหารเป็นแล้วผมก็เอาออกไปพุ่นบัด
อืม ไปอันนี้เดี๋ยวพายังเบิ่งเรื่อยๆนะครับ
ประมาณยี่สิบกว่ามื้อ
อืมยี่สิบกว่ามื้อนี่คือจังไดครับ
มันมันมันเริ่มที่เป็นขา
โอ้ขา
หามือ
เป็นขา
ไข่ ให้หัวอาหารกับไข่แดงผสมืกัน
อ ม อ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับครับ
ให้หัวอาหารปลาดุก
หัวอาหารปลาดุก
แช่ไว้จักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ต้มไข่แดงไปน้ำจัก ลูกหนึ่งหรือสองลูก
ต้มไข่แล้วเอาไข่แดง
เอาเฉพาะไข่แดง
อืมอ่ะเอามาผ
ผสมกันเลยเห็นเป็นก้อนเสร็จ
ผสมในนี่อันนี้คือ
นี่นะครับ
โอ้อันนี้คืออาหารอึ่งนะครับเด้อ
นี่นี่
อันนี้คืออาหารนะครับ
นี่
อาหารของหวกเห็นไหมครับเนี่ย
ครับแม่น
อาหารของหวก อันนี้สิเป็น
ห้องหวก
หัวอาหารปลาดุก
นี่ นี่เราซ้ำนี่
ผสมไข่แดง โอ้นี่นะครับนี่ตาเดี๋ยวเอามาให้อึ่งกินนะครับ
นี่ก็โยนลงจังซี่ล่ะครับเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด
ครับ โอ้นี่ตามันโยนลงไป นี่ครับ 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 โอ้นี่โอ้โยนลงไปเป็นจุด ไว้แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็มาร่วมตัวกันเป็นกลุ่มเด้
อืม
เพิ่นกิน
โอ้นี่ครับ
ที่แรกบ่มากกล้ามาหรอก
นี่ครับ โอ้นี่หัวอาหารคุณขอขอเบิ่งอีกเดียวนะครับโอ้นี่หัวอาหารนี่
นี่ครับ หัวอาหารปลาดุก
นี่ครับ ก็คือทำมาจากหัวอาหารปลาดุกผสมกับไข่แดงด้วยครับ
เอ่อแช่น้ำไว้จัก
อืม
ครึ่งชั่วโมง ก็พอดีมันละลาย
เอาเอาหัวอาหารปลาดุกแช่น้ำ
อย่าให้มันเป็นก้อนคันเป็นก้อนมันสิลอย
โอ
หัวอาหาร
้ ครับครับ
ผสมกับไข่แดงคั่นในละเอียด
อู้นี่เด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่ได้แพงสูตรเด้อครับเด้อเอาไปเลี้ยงไปเฮ็ดได้
บานนี้ผมก็สิตักมาไว้บ่อพี่บาน
ก็ ก็คือตัวอ่าบ่อนี่มันสิมีหวก
ครับ
มันมีหวกแล้วมันก็สิตักเอาหวกขึ้นไปใส่บ่อพุ่นบ่
ครับ
โอ
นี่มามาไว้ที่ล่อที่กัดหางในบัด
้ ครับ
นี่ผมตักมาไว้นี่
โอ้อันนี้ นี่บ่
ครับ
โอ้อันอันนี้ตักออกมาแล้วเอามาไว้นี่นะครับ
เอามาไว้พี่ให้มัน
อืม อันนี้คือ
ให้มันใหญ่อยู่พี่ละบาดนี่ที่
โอ้บัดนี้
ล่อให้มันขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เห็นเห็นหลายแล้วเห็น นี่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับโอ้ยเนี่ยตัวนี้น้อยนะครับ เห็นบ่ ดำดำเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ครับ นั่นครับผม เนี่ย หลายอีหลีเด้อครับเด้อ เฉพาะหวกนะครับนี่หลายครับอยู่ในนี่ครับ เบิ่งครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเป็นตัวที่ตุดหางแล้วนะครับเด้อนี่เนี่ยตัวน้อยๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมไปเบิ่งอีกนี่นี่นี่เห็นบ่ครับ อันนี้คือหวกอึ่งทั้งนั้นเลยเด้อครับเด้อโอ้หลายอีหลีครับเบิ่งนะ เนี่ยครับ โอ้ ครับ เนี่ยครับ นี่แม่นเบิดเลยครับนี่บ้านนี่เพราะตั้งแต่มันเป็นหวกนี่แล้วเขาตักมาใส่นี่
ครับ
ครับเพราะ
ตัวนี้เตรียมที่ขึ้นฟังแล้ว
อืมเกะ
ตัวนี้ พอขาไปบุญเด้ขึ้นมาถึงหางถึงขาเด้
โอ้
พอมันได้สี่ขาปั๊บนี่ คันสังเกตเห็นขึ้นตัวหนึ่งหรือสองตัวจะสิเตรียมเลย
ครับ อืม
ขึ้นนี่คือขึ้นหลาย มันสิขึ้นออกมาให้เห็นดอกจักสองตัว
ปีหน้าสิจับขาย
ปีหน้าจะปีนี้ผมคนมาถามซื้ออยู่ด้วยผมบ่ขาย
ปีนี้ ครับ
ว่า ขอไว้ก่อนเถอะให้พอพันได้หลายก่อนหน่อย
ครับ อันนี้อันนี้ซอยอธิบายให้ครับอยู่ในคลิปนี่เพราะว่าเขาเจ้าก็ถามว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายจังไดอีหยังจังไดแล้วก็เขามีถามว่าจับขายบ้างละไปอีหยังสินะครับ
บ่ บ่ ชาวบ้านเพิ่นยังขอซื้อว่าซั่นผมบ่กล้าขาย
ครับ
ว่าอยากสิเลี้ยงหลายๆว่าสิขยายออกไปอีกใช่ไหมเพราะว่า
อืม
บ่คือไก่เลี้ยงไก่เลี้ยงกบดอก
ครับ
บ่ได้ซื้อ
ครับ
หาแต่หัวปวกมาไว้
อืม
คันดินมันสมบูรณ์นี่เฮาก็สิเอาขี้งัวขี้หยังมาผสมไว้เนี่ย
ครับ
ให้มันมีแร่ธาตุให้มันอุดมสมบูรณ์
อืมในดินนี่เนาะ
บ้านขี้ขี้กระเดียนก็สิเกิด
ครับ
นี่
นี่นะครับเด้อ
เดี๋ยวจะเอาดินทรายอันนี้
นี่นะครับ
แบบนั้นมาใส่
เอาอ่าภายในดินแม่นบ่ครับ
ที่เฮาเฮาเห็นไปเลี้ยงงัวเลี้ยงค้วายสมัยแต่ก่อนเนี่ยมันสิกินขี้งัว
โอ ครับ อืมอืม
ขี้ควาย
โอ้
ที่เฮาไปสอนฮวกจังซี่มันสิจับเป็นกลุ่มอยู่หั่น
นี่นะครับหวก
โอ้ย
อยู่ทางใต้หลายคักเด้อครับเด้อตก
เดี๋ยวเดี๋ยวตักเบิ่ง
อ่า เดี๋ยวตามันสิตักหวกขึ้นมาให้เบิ่งนะครับเด้อ เบิ่ง
โอ้ยครับ
โอ้ย นี่นี่พี่น้องแม่นเบิดเลยนะครับนี่ ป๊าดนี่ นี่คือหวกอึ่งนะครับเด้อ
ครับ
เนี่ยก็คือ
นี่มื้อแลงก็ออกขาหน้าแล้วก็ขึ้นเลย
อันนี้ก็คือ คือเป็นอึ่งที่ว่าที่เขาเลี้ยงไว้ตั้งแต่ปีตั้งแต่ต้นปีจนมาฮอดนี่นะครับพ่อเนาะ
ครับ
ที่ยังบ่ทันได้ขายได้หยังเลยแม่นบ่
บ่บ่
โอ้อันนี้
ผมบ่กล้าขายผู้ใดก็ขอซื้อก็บ่นี่นี่มันเริ่มออกขา
ครับ โอ้ เออเออ
ขาหน้าแล้ว
ใส่ใส่ครับ
นี่
โอ้นี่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 เด้อครับเด้อนี่เบิ่งใกล้ๆโอ้นี่เริ่มออกขาแล้วมื้อแลงก็สิกระโดดขึ้นไปพุ่น
นี่ มื้อแลงนี่ขึ้นหมดเลยหมดนี่ ครับ
แม่นบ่กระโดดขึ้นไปพุ่นมันก็สิไปทะลัดทางออก
แม่นครับ นี่
โอ้อ๋อนี่นะครับ
บ่มีตาย ให้หัวอาหารเช้าแลง
อ่ะ พี่น้องผู้ใดอยากรู้ว่ามันยังหรือบ่ยังก็เอ่อเบิ่งจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เบิ่งจากหวกนี่นะครับเพราะว่าเขาขึ้นมาไข่ไว้นะครับ
นี่ละ กัดหางแล้วมัน
อันนี้เป็นผลิตผลผลิตภัณฑ์ของอยู่ในนี่เลยบ่แม่นจับเข้ามาบ่ครับบ่บ่ได้ไปหาสอนมาเด้เนาะ
บ่บ่ บ่บ่จับตอนมาแต่ปีไก่
นะครับ ปีก
นี่นี่ พวกนี้เอาไว้ยังซี่
ครับ นี่เลยครับเด้อปวกเอาวางไว้จังซี่เลย วางไว้ถึงดินจังซี่เลยบ่ครับโอ้
อ่า ครับฝังลงแล้วหน่อยหนึ่ง
ฝังหน่อยหนึง
อึ่งมันก็จะ ไอ้ปวกออกมามันก็จะกินอึ่ง
อืม ครับ ให้อาหารแค่ปีปีหนึงให้อาหารแค่เที่ยเดียว
ครับแม่น
นอกนั้นเขาก็สิลงดินบ่
ลงดินเลย
บ้านนี่ก็สิกลับขึ้นมาอีกเที่ยนึงก็หมดเลย
ที่มันขึ้นมาประมาณ ห้าเดือนสี่เดือน้
โอ
ที่ขึ้นมากินแมง
ครับ
นี่ผมก็จะไต่แมงจนหลอดไฟนี่ใส่
โอ้ นี่นะครับเด้อนี่นี่
นี่หลอดไฟใส่ไว้
อืม
นั่นหลอดหนึ่ง มันก็สิขึ้นมากินบานหลัง้จาก
โอ
สี่ห้าเดือนละบานบ่มา
ครับครับ
ตกใจเลยว่ามันมันตาย
อันนี้พอตั้งแต่ฝนมาปุ๊บ
โอ้ย
ชุ่มใจเลยบัดนี้
เจ้าของเพิ่นบ่ได้จับออกบาดนี่บาดมันบ่มี
ครับ เออ
มานี่มันมาเล่นน้ำจับคู่กันนี่ล่ะ
ครับ อืมก็เลยชื่นใจเลยบัดนี้ว่า
บ้านมันมัน
มีแท้
มันหลายบ้านมันก็เลยไข่ฟออยู่ซื่อ้ๆบ่ได้เลย
โอ อ่ะ
เน่าเลย
นี่เลยครับ อันนี้ก็การันตีได้แล้วล่ะครับ ว่าบ่พลาดแน่นอนมีแน่นอนครับ ผมที่ตักขึ้นมาให้เบิ่งหันนี่เด้อครับเด้อ อ่ะนี่นะครับเด้อ เบิ่งยาวๆไปเลยจนตั้งแต่โพสเศษแรกขั้นตอนแรกไปจนขั้นตอนพูนสุดท้ายพุ่นครับ เอาไป อ่าให้มันไปรวมกันอยู่พูนอยู่ผาสีเขียวๆพุ่นทางพุ่นครับ อืมให้มันไปรวมรวมกันอยู่ปลายพุ่นเสร็จแล้วก็อ่าจับเอาเข้าไปอนุบาลปกติอนุบาลนี่นี่บานนี้
ผมบ่ไหวสิมากนี่อัน
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งตัวตัวอื่นก่อน โอ้ยอันนี้ อันนี้บ่ได้อนุบาลไว้เด้อครับ อันนี้เอามาไว้ถ่ายให้เบิ่งนะครับนี่
กันขุดมุมนั่นล่ะ
นี่ นี่ครับ
ขุดว่าเดี๋ยวอ่าห้องอันน่ะ
คือขุด เพิ่น อ่าขุดออกมาไว้ถ่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนี่ครับ อันนี้ก็คือตัวที่
เลี้ยงปีไก่นี่
โอ้เลี้ยงปีกายนี่ นี่ครับผม อันนี้ ห้าตัวครับผม แต่ว่าคันขุดดีๆก็มันก็หลายครับ แต่ว่ามันอยู่ลึกเด้พี่น้องมันอยู่ลึกคันเขาขุดนี่โอ้มันต้องใช้เวลาในการขุดเบิ่ง แล้วก็เตรียมแต่สิ่งนี้อย่างเดียวเลย บ่ให้เบิ่งเลยมัน <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งเอ่อลูกลูกอึ่งที่อยู่ในบ้านที่ตาเอาเขาไปไว้นะครับว่าน้อยหลายส่ำใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ มาถึงหมองที่ เอาลูกอึ่งนะครับ มาอนุบาลไว้นะครับ แล้วบัดนี้สิพาไปเบิ่งอ่าวิธีเฮ็ดจังใดนะครับ ไปเบิ่งขั้นตอนโอ้หลายอีหลีเด้อครับเด้อ อ่ะไปเบิ่งกันเลยครับผม โอ้ ป๊าดแม่ แม่นเบิดเลยตัวนี้ว่ะ
แม่นครับ
บ่
ที่มันตายนี่ครึ่งหนึ่งว่าเป็นครึ่งหนึ่ง
พูดอันสิอยู่แบบนี้ฮอดสามเดือนเลยบ่ มันมันสิบ่
แต่ก็ว่าซื่อหรอกกับมันใหญ่อันนี้ก็สิเอาไปปล่อย
โอ้มันแข็งแรงก็สิเอาไปปล่อยติประมาณ
ไปปล่อยบ่
ประมาณว่าติ
คิดว่า บ่เกิน้
โอ
เดือนกว่าๆนี่
ครับ
นี่เขาว่ามือเดียว
โอ้นี่นะ นี่ อันโอ้อันนี้เอาเอาอีหยังแหน่จังใดแหน่นี่วะ
ปุ๋ยบักพร้าวครับ นี่ปุ๋ยบักพร้าวไอ้มาแซ่ แซ่ก็ใส่ กะละมังแล้วก็เอาปูนขาวนี่
อืม ครับ
ห้อยลงกำหนึ่งปูนขาว
วิธีการ
ใส่กำมือหนึ่ง
อืม ครับ ปูนขาว อันนี้
แซ่แซ่แอนปุ๋ยบักพร้าวเด้
ครับ อืม ปูนขาวทั่วไปนี่แหละเนาะ
ครับแม่น
โอ้
ซื้อมาจากตลาด
ครับ แล้วก็เอาเอามาผสมกับขุยมะพร้าวอยู่ในนี่
โลไป โลละ อ่าแช่น้ำไว้
ครับแต่บัดนี้ก็
แล้วบาดปั้นให้มันมันนี่จังเถอะ
โอ้
เอาลง
ครับ ต้องปั้นให้มันหมาดพร้อมบ่
มันมา
โอ้
น้ำขังบ่ได้เพิ่น
มันหมาดก็คือ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ประมาณว่าเกือบแห้งเลยเด้อครับเด้อนี่
แม่
ประมาณโอ้
บ้านนี้ พอแต่มันนั่น
นี่ อันนี้บีบก็ยังมีน้ำอยู่ครับ
ไปร่วมกัน นี่ล่ะบีบเอาจังสิออกเอาจังสิเลย
อืม มันหมาด ครับ
ห้วย
อืม แล้วก็เอาไปห้อยเลย เอามาห้อยลงนี่เลยโอ้
ห้วยใส่นี่
ครับ
ก็ปล่อย คันมันนั่นนี่ก็นี่ล่ะบีบน้ำใส่
อืม เอาน้ำใส่ให้มันชุ่ม
อย่าให้มันติดโตกัน
ครับ
คันติดโตกันมันสิตาย
โอ้ เอาเอาเอาสิมาเบิ่งจั่งใดบัดครับ เวลาจั่งใดจั่งสิมาเบิ่ง
มันก็บ่แห้งง่ายเดะ
โอ้
มันก็มันก็สิอยู่จังซี่ล่ะ
ครับ อันนี้ก็คือ โอ้ย นี่สิบ่เป็นแสนพุ่นบ่
หลายอยู่เดะ
โอ้มึงนะครับเด้อนี่นี่นี่เบิ่งใกล้ๆนี่นะครับเด้อลูกอึ่งโอ้ย
มันคันมันไปร่วมกันหลายแล้วมันสิเหนียวติดกันแล้วมันตาย
ครับ แล้วบัดนี้
คันตายตัวหนึ่งก็สิตายไปนำกันไปเรื่อยๆดิ้นบ่ออก
อืมพอเราอั่นปิดไว้นี่มันก็สิลงไปอยู่
กันไว้ซื่อๆดอก
อืม
กันนกกันหยังเจ้าของบ่อยู่
ครับ โอ้ นี่ปลวกมาเด้อ
ธรรมดานี่บ่
ปลวกมาแต่ไสนี่วะเอามาใส่บ่
บวกพอใส่เมื่อวานนี่
โอ้เคาะใส่
บาดนี่มันมันบ่ทันกิน
อืม
ลองฟันปวกดู
ครับ
นี่
นี่ นี่เด้อครับปลวกปลวกน้อย
มันบ่ทันกินอาหารอยู่เพราะว่ามันมันสิติดกับไอ้หวกมันมานี่
เห็นบ่ครับ อืม ครับครับ
มันประมาณสามมื้อ
อืม นี่นะครับเด้อ
มันจังสิกิน
มันก็บ่ได้ยากหยังเดะล่ะเนาะก็ง่ายๆเด้เนาะครับเนาะ เออ
อืมสิว่างเดือนกว่าๆนี่ล่ะสิสิปล่อยได้แล้ว
โอ้ อันนี้คือผลผลิตเลยที่จับมาไว้อยู่ในอั่นโรงเรือนนั่นแม่นอ่ะป๊าดนี่ <laughs> โอ้ ออนซอนคักนี่อีหลายคักนี่ อ่ะสองบ่อสองบ่อนะครับ อนุบาลไว้ ประมาณว่าคันแข็งแรงคันแข็งแรงดีๆแล้วก็พร้อมสิเอาไปใส่โรงเรือนนะครับ โรงเรือนนี่ต้องเตรียมขยายอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่าจำนวนบ่น้อยเลยครับตอนนี้ ของเก่ากับของใหม่อยู่ในนั้นน่าสิบ่น้อยบ่ได้มาถ่ายอั่นไอ้มื้อฝนตกให้เบิ่งเนาะฝนตกที่มันขึ้นหลายๆเนาะ
โอ้ ย หลายก็หลาย
เอ้ยคันแม่นมาถ่ายนี่
พวกไปใต้เอื้องเพิ่นเอิ้นใส่แซ่แซ่เพราะว่า
อืม คันแม่นช่วงนี้คันแม่นมีฝนมันก็สิขึ้นอยู่คือเก่าเดะเนาะ
แม่นมันมันสิไข่อยู่จนฮอดมันสิไข่อยู่สามชุด
อืม ครับครับ อืม
ไข่อีกเดือนธรรมดานี่เดือนเจ็ดเพ่งมันมันฝนแห้ง
ฝนแรงมันก็สิขึ้น
บุญบั้งไฟมันก็ลง
อืม
ปีกายมันลงแล้วผมว่ามันบ่ยั่งเลย
ครับ อืม
คิดว่าสิบ่บัดเห็นออกมันมาไข่นี่
อืม
จึงฮู้ว่า
มั่นใจเลย
มีหลาย แม่น
มั่นใจแล้วบัดนี้ติ โอ้
ปีกายนี่เฮ็ดแบบบ่มั่นใจล่ะปีกายก็ได้
ครับ อืม
เทิงให้ปวกกินแหน่บ่ให้กินแหน่
ครับ
บัดนี้ปีปีนี้คิดว่า
ครับครับ
ต่อไปนี่คือสิมั่นใจคือว่าสิเฮ็ดเต็ม
อืม
เพราะว่าคันลูกมันออกชุดสองชุดสามสิขยายออกไปอีกจัก
ครับ
กว้างจักสองเมตร
ปีหน้านี่เตรียมเงินในกระเป๋าไว้เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใด ผู้ใดอยากได้เตรียมมาซื้อโลเท่าใดก็พอกั้งราคาไว้แล้วไป
เอ้ย
<laughs>
ใหญ่ก็ว่าที่ขายสองร้อย
อืมฝนมาปีหน้านี่เตรียมเลยครับ
ปีหน้า
เนาะบ่ต้องไปหาจับให้มันยากแล้วอยู่ในกระชังเบิดแล้ว เนาะ
ของเฮามีคันแม่นมีตลอดเนี่ยคิดว่าสิขายได้
อืมเบิ่งไงปีละที่หนึ่งครั้ง
แต่ว่าคัน คันเฮาเลี้ยงจังซี่มัน มันเก็บไว้ได้ตลอด
อืม
นี่ขึ้นขึ้นเดียวน่ะ
อืมแล้ว
ตายก็ตายว่ามันเป็นเครื่องพุ่นน่ะ
ตายก็หลายครับ อยู่
เพราะว่ามันไปร่วมกันผมบ่ได้ออกไปเก็บไว้ยามคืนมันหลาย
อืม ครับ อืม
แต่ว่าปีกายนี่บ่ตายเด้
อืม
แปลกว่าปีนี้มัน มันบ่มีฝนอากาศมันเป็นอากาศก็บ่จัก
ครับ อืม
ตายจังซี่จักเที่ย
อ๋อ กลับเป็นโตขึ้นมาแล้ว ปีกายบ่ตาย
บ่
แต่ปีนี้ตายหลายติ
แต่ว่าคือมันไปร่วมกันหลาย
อืม
พอมันสิเหนียว
มันมันหลาย มันมันเป็นไปได้บ่มันหลายกว่าปีที่แล้วครับบ่อืมก็อาจสิเป็นไปได้นะครับ
มันหลาย แม่น ปีกายบ่หลาย
อืมอืมฮะเห็นบ่อเลี้ยงก็เห็นแล้วบ่บ่หวกก็เห็นแล้วนะครับ อ่าบ่อพักก็เห็นแล้วนะครับโตตนอ่าโตเป็นๆก็เห็นแล้วนะครับถ้าเบิ่งครบเบิดแล้วนะครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเอ่อยังสงสัยว่ามีหรือบ่มีหรือว่าจังใดก็สุดท้ายมีหยังฝากบ่ครับ
อยากให้ลองอยู่นะครับ มันนั่นบ่ได้ลงทุนหลาย
อืม
เนื้อที่ก็บ่ได้ใช้หลายดอก
ครับ
แล้วว่าเฮาก็บ่ได้หาให้มันกินอยู่ตลอด
อืมเอาจากที่ตาเฮ็ดมานี่ก็คือมั่นใจไปแล้วว่าวิธีที่เฮ็ดอยู่เนี่ยผ่านแน่นอน
มั่นใจแล้วครับ ผ่าน
โอ้ครับ
ว่า คิดว่าผ่านแล้วพอเห็นลูกแรงอาจสิได้เอาไอ้อีกถังหนึ่งมาเพราะว่ามันสิหลายแออัดกัน
ครับ อืมเอาสำหรับคลิปนี้ก็คอมเมนต์นะครับ ทุกๆคอมเมนต์ที่มีความสงสัยนะผมก็ได้ให้คุณตาเพิ่นอธิบายให้ฟังนะครับอ่าเข้าใจแล้วนะครับ หรือบ่ทันเข้าใจอิหยังจังไดก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันอีกเทื่อนึงนะครับ แล้วก็อ่าคันมีผู้ใดเบิ่งแล้วคันสนใจหรือว่าจังใดคันอยู่บ่ไกลจากนี้ก็เข้ามาเบิ่งนะครับ เข้ามาศึกษาเข้ามาเบิ่งได้นะครับ มาขอวิธีมาขอสูตรนะครับอ่ากับทางตาเพิ่นนะครับ แต่ว่าคันให้เบอร์โทรนี่บ่สะดวกเนาะตาเนาะ
บ่ครับผมบ่ถนัดกับเรื่องโทรศัพท์
ครับ ครับ เรื่องโทรศัพท์ตาบ่ถนัดเล่นนะครับเพิ่นก็เลย
ได้
อ่าบ่บ่อยากสะดวกให้เบอร์
รับหาลางเที่ยก็ให้หลานมารับให้
ครับ
รับบ่ถือ
อืมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าต้องได้มาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อครับ ผมว่าพี่น้องสนใจหลายแฮงครับในการเลี้ยงอึ่งนะครับ ผมก็ยินดีนำเสนอให้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ